วันนี้ผมจะพามาตลาดรถไฟรัชดาเปิดใหม่กันครับผม
อ๋อเอาเค้กกล้วยหอมอะค่ะ
ค่ะ
สองชิ้น
สองชิ้นนะคะ
ครับ
รับอะไรเพิ่มไหมคะ
เราเดินมาเจอร้านไอติมร้านหนึ่งคนต่อแถวนับด้วยสายตาเนี่ยประมาณ
ยี่สิบสามสิบ
ยี่สิบสามสิบ คน เนี่ยร้านนี้ว่าอยู่ตรงหัวมุมนู่นคนต่อแถวไปไกลมาก เราไม่รู้ว่าเป็นยังไงเราอาจจะไม่ได้รอกิน
ไม่รอ
เพราะฉะนั้นเราลุยกันต่อ <laughs> หาของกินอย่างอื่นครับผม
Naka Panipuri Challenge, naka free taste naka. Let's try Panipuri experience. Free taste.
ซึ่งจริงๆแล้วครับตลาดรถไฟรัชดาเก่าเนี่ยอยู่หลังเอสพลานาดรัชดาและช่วงโควิดที่ผ่านมาครับตลาดได้ทำการปิดตัวลงเพราะว่าเราก็ต้อง work from home กักตัวอยู่บ้านกันโควิดและตลาดก็เปิดไม่ได้ถึงเปิดเราก็ไม่ไปครับผมผ่านไปได้เกือบสองปีทางตลาดเขาประกาศว่าเขาปิดตัวลงอย่างถาวรในสาขารัชดาเหลือแต่ศรีนครินทร์เออ
นี่ไงครับ ตลาดรถไฟรัชดา ที่เขาบอกว่าจะกลับมาเปิดใหม่ รื้อไปหมดแล้วครับ ตอนนี้ไม่เหลือแล้วครับ ตอนนี้หมดหมดแล้วจริงๆ
และก็มาอีกแป๊บหนึ่งมีเพจต่างๆรีวิวบอกว่าตลาดรถไฟรัชดาเปิดใหม่แล้วซึ่งก็อยู่ตรงนี้แหละครับผมที่เรารีวิวอยู่หลังเซ็นทรัลพระรามเก้า
อันนี้ไส้อั่วตับใช่ไหมคะ
เออเออไม่ไม่ใช่ค่ะอันนี้คือไส้อั่วข้างๆอันนี้คือตับกระเทียมค่ะ
อ๋อเหรอ เอาเอาตับอันเท่าไหร่คะ
อันละสามสิบค่ะ
อันนี้ตับ
หุย
ดีไหม
อร่อยอ่ะ ไม่เคยกินเหมือนกันอืม ดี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 
โอ้
เป็นไง
อร่อย
หุยอร่อยนะอันนี้คืออะไร
อันนี้เอ็นข้อไก่
เป็นไส้กรอกเอ็นข้อไก่ อืมรสชาติเหมือนไส้กรอกเซเว่นสมัยก่อนอร่อย
เอ็นเป็นท่อนๆเลย
อืม เบคอน เบคอนหนึ่ง หมูหนึ่งไก่หนึ่ง หลังจากที่ได้เดินดูก็อารมณ์ตลาดมันคล้ายๆตลาดรถไฟรัชดาเหมือนเดิมแต่ร้านใหม่ๆมาเปิดเยอะมากครับผมร้านเยอะมากก็จะแบ่งโซนเป็นโซนเสื้อผ้ากับโซนของกินแต่ของกินเนี่ยเยอะมากๆใครสนใจก็ลองมากันได้ครับผมอยู่ติดเซ็นทรัลพระรามเก้าเลยครับผมเออถ้าใครชอบก็อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่สำหรับวันนี้ไปเดี๋ยวเราไปหาของกินต่อครับผมวันนี้ไม่หนำใจเออ ว้าว